มาครับ Mitsubishi MC10 นะครับผม รถเกี่ยวนวดข้าวคอรวงแบบ2แถวนะครับผมเครื่องยนต์ดีเซล2สูบ นะครับ10แรงม้านะครับมาให้ดูรอบๆกันก่อนนะครับ ที่เทข้าวรองกระสอบมี2งานนะครับผม ตัวสับฟางนะครับ MC10 นะครับผม Mitsubishi นะครับผมอันนี้ข้างในนะ ตัวนวดนะครับถังน้ำมันดีเซลนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมมา สภาพพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ทุกอย่างเราตั้งใหม่ให้แล้วนะ มาดูเครื่องยนต์กัน เราเชื่อเครื่องยนต์นะครับก็ไขน็อตตรงนี้นะครับ เปิดมานะครับนี่เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์2สูบนะครับผม ดีเซลนะครับเป็นถ่ายของเหลวนะครับมันเครื่องให้แล้วนะครับ10แรงม้านะครับแต่เราขึ้นมาข้างบนกัน ขึ้นมานั่งอยู่บนรถนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะมีตัวเท้าซ้ายนะครับนี่เท้าซ้ายเท้าซ้าย เท้าซ้ายนี่สตาร์ทเครื่องนะครับเห็นไหมมีไฟเผาหัวพอบิดติดปุ๊บไฟเผาหัวติด นะครับติดพอดับปุ๊บเราค่อยสตาร์ทเครื่องนะครับในดับแล้วเราถึงสตาร์ทเครื่องได้แต่เรายังไม่สตาร์ทนะครับผม เราไปดูตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวคันเร่งนะครับนี่ คันเร่งนะแต่ครับเต่านะครับเร่งนะครับตัวนี้เช่นเดิมนะครับผมเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับผมนะ ตัวไมล์วิ่งเท่าไหร่นะมาดูนะครับ212ชั่วโมงเองนะครับผมนะเวลาเร่งเครื่องนะครับเร่งเครื่องให้ถึงจุดเขียวนะครับเพื่อจะให้การทำงานของเครื่องยนต์นั้นเต็มพิกัดเต็มที่นะครับ ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์อะไรบ้างนะครับผมนะอันนี้คือ ปล่อยข้าวนะครับเต็มนะตัวนี้คือข้าวติดนะครับติดที่ตัวด้านหลังตัวนี้ติดที่คอความยาวของคอนะครับ นี่หม้อน้ำนะครับนี่เครื่องทำงานหนักเกินไปฮะนี่คือเผาหัวนะครับ ขึ้นมานะครับเป็นคันโยกสีแดงสีส้มคันนี้นะครับคือเป็นคันโยกตัว N เห็นไหม N นะครับ แล้วก็ F ก็คือเดินหน้านะครับ R ก็คือถอยหลังนะครับผม นะฮะ ถอยมาอีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้เป็นตัวยกงานะครับผมตัวนี้นะเป็นตัวยกงา สังเกตสัญลักษณ์นะครับ ยกงานะครับเห็นไหมครับ ถ้าดันขึ้นยกงาขึ้นนะครับผม ถ้าดันลงยกงาลงนะครับผม พอเราเข้าเกียร์ได้แล้วเสร็จปุ๊บตัวนี้คือ speed นะครับนะ speed มีได้เลเวล1 2 3 4นี่คือสลับเบอร์เกี่ยวนะครับ1 2 3 4นี่คือแค่เกี่ยวพอนะครับ5 6 7นี่คือ5 6 7 8 9นี่สลับไว้เดินนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับสวิตช์เพื่อ เช็ค auto นะครับนะ auto จากนั้นตัวนี้คือปรับงาขึ้นงาลงนะครับผมงาขึ้นงาลงเพื่อปรับคอรวงนะครับ ตัวนี้นะครับล็อกสลับตู้นะครับปรับพัดลมนะครับเราใช้พัดลมเบอร์ไหนนะ ถัดเข้ามาข้างหลังอันนึงนะครับ ตรงนี้นะครับคันโยกตรงนี้นะ นี่ครับคันโยกนวดกับคันโยกเกี่ยวเหมือนเดิมนะครับผมสองตัวนะครับ ตัวนี้เราพร้อมใช้งานให้เรียบร้อยนะครับผมนะ โอเคฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับมิซู MC นะครับ65,000 บาทพร้อมจะส่งนะครับผมนะติดต่อได้ช่างเบิร์ดนะครับผมสวัสดีครับ